สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาสุขุสุคนนะจ้ะ คลิปนี้แม่เจี๊ยบก็อยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ลม ลมมาแล้ว ว่อยๆ มาแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาตกบ่บาดนี่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ครึ้ม แม่เจี๊ยบมาหดสวน ลมบักแฮงเลย ฟ้าฝนเป็นตาตกบ่พี่น้อง แต่ว่าเสียงลมทางพุ้นแฮงๆ แม่เจี๊ยบมาหกบักพริกจ้ะพี่น้อง ประคับประคองบักพริกจ้า โอ้ย แดดกะแดดคักพี่น้อง เพิ่นว่าพายุสิเข้าเนาะ พายุฤดูร้อน เสียงลมเป็นตาย้าน ตาย้านพี่น้อง จ้ะ โอ้ย คุณพี่น้อง ตาย้าน ตาย้านจ้ะ อาจจะย้อนแสงแน่เด้อ เพราะว่าแฮงคักอีหลี ตกก็ตกมางามๆ เด้อ อีปู่อีย่าเอ้ย พี่น้องเอ้ย ให้ได้เว้าว่าจั่งซี้ซะเถาะ เพราะว่าแถวบ้านแม่เจี๊ยบน่ะหลังคาออกเป็นร้อยหลังพุ้นพี่น้อง เป็นร้อยอีหลี ฟังทางอันพุ้นสะพร้าวจ้ะ นี่ เพิ่น เพราะว่างวดก่อนเพิ่นมานี่แบบ อันนี้ที่ว่าบ้านสองชั้นนี่ออกเบิดได้จ้ะนี่ พุ้น ลมบ่ค่อยจ้ะพี่น้อง ลมแฮงคัก ถ้ารอเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่าเป็นจั่งใด ว่าฝนสิตกบ่ นี่ อยากย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ แต่ว่าแม่เจี๊ยบถ่ายบรรยากาศว่า ให้เบิ่งว่าพายุมาแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นดังที่เหมือนข่าวบอกเลยเนาะ ลมแฮงอีหลีจ้ะ พายุฤดูร้อนมาแล้ว แม่เจี๊ยบก็จะเอาแต่ลมเลยจ้ะพี่น้อง คลิปนี้มาฝากพี่น้อง เพราะว่าฟังข่าวว่าพายุจะเข้าเนาะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่ง รักษาเนื้อรักษาตัว ถ้าเกิดว่าลมอิหยังมาก็ได้ เห็นในข่าวแล้วก็เป็นตาเหลือโตนที่พี่น้อง ผู้ลางคน โอ้ย หลังคาเฮือนเพิ่นออก บักพริกแม่เฮาก็กำลังงามจ้ะพี่น้อง งามคักงามแน่ กำลังเป็นสวยเลย ตกลงมาให้จักบาทแน่นะ มีแต่ลมแท้เนาะ ครึ้มมาซื่อพี่น้อง แต่บ่มีฝน เอาเป็นว่าบ่ตกซ้ำจ้ะพี่น้อง บ่ตกซ้ำ เสียงเขียดไก่นาฮ้อง เอา รอฝนก็รอต่อไปจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่ตกดอก เบิ่งแล้ว หดสวนต่อกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆ จ้า ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจ้า